แต่งั้นเล่น เล่นไปเยอะเกิน
ว่า นะ
โอ้ยเล่น
แล้วก็
นี่ไปเยอะเกิน
แล้วก็ที่ท่านสองคนไหน ไหนเนื้อสัตว์อยู่ไหน อันนี้เป็นเป็นเนื้ออะไรครับ
เป็นกวางค่ะ
ฟางซ่า ฟางซ่าฟางซ่า ครับ นะ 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 ต้องมีกฎหมาย
ต้องเขียนให้ชัดเจน
กระต่าย กระต่ายก็ต้องเขียนชัดเจนว่าต้องเป็นกระต่ายบ้านเพราะกระต่ายป่าเป็นสัตว์คุ้มครองประเภทที่สามมีความผิดเข้าใจไหมครับอ่าแล้วก็กวางก็เหมือนกันเป็นสัตว์คุ้มครองกวางป่าเนี่ยเป็นสัตว์คุ้มครองเอ่อลำดับที่สี่ ถ้าขายก็มีความผิดนะแต่เนื่องจากทางนี้บอกว่าเป็นฟางลูซ่านะครับแต่ ถึงท่านจะไม่บอกว่าเป็นฟางลูซ่ายังไงคือมันการพิสูจน์เนี่ยมันต้องพิสูจน์ด้วย ดี เอ็น เอ ครับตอนนี้ ผมก็อาจจะต้องไปทำบันทึกท่านไว้ก่อนนะฮะแล้วผมก็เอาชิ้นเนื้อไปตรวจสอบที่ ดี เอ็น เอ สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกรมอุทยานซึ่งเป็นที่นิติศาสตร์รับรอง นะถ้าท่าน มั่นใจว่าเป็นฟางลูซ่าไม่มีปัญหานะฮะแล้วถ้าผลสอบออกมาว่าเป็นฟางลูซ่าผมก็จะเอาผลสอบมาแจ้งกับท่านว่าเป็นฟางลูซ่าท่านก็ขายได้อย่างเหมือนเดิมนะครับแต่ขอให้เปลี่ยน เป็นฟางลูซ่ากระต่ายบ้านเขียนใหม่
จดชื่อ
ท่านเข้าใจนะครับเนาะ
น้อง น้องจดชื่อ
คือวันนี้ยังไม่มีการจับกุม
เอาเอาเอากระดาษให้ผมดิ
นะครับมาตรวจสอบก่อน นะครับเข้าใจนะครับ แล้วอีกกรณีหนึ่งก็คือที่แจ้งไว้เลยนะครับว่าบางทีร้านค้าก่อนที่ผมจะจับกุมเนี่ยเขาชอบเขียนว่า ฟางป่าฟางป่าฟางป่ากระต่ายป่าอันนี้มันฉีดแจ้งแต่เอาฟางลูซ่ามา มาหลอกมาหลอกขายนะ นะหรือกวางป่าถ้าเป็นกวางป่าจริงๆเนี่ยที่เอามาจากป่าเนี่ยโทษหนักนะครับจำคุกไม่เกิน
ไปซื้อตลาด
เออไม่เป็นไร
ส่งรถเมล์มาแค่นี้แหละ
จำคุก จำคุกไม่เกินสิบปีอันนี้ถ้าเป็นฟางป่าจริงนะจำคุกไม่เกินสิบปีนะครับปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาท แต่ถ้าเป็นฟางป่าเลี้ยงนะครับจากฟาร์มท่านก็ต้องมีใบอนุญาต ไม่งั้นท่านก็จะมีโทษจำคุกสี่ปีปรับไม่เกินสามแสนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปเนี่ยเวลาท่านจะซื้อฟางมาเนี่ยก็ต้องเช็คดูให้ดีเลยนะว่าเป็นฟางลูซ่าอย่างเดียวนะฟางป่าเลี้ยงก็ไม่ได้นะครับเพราะท่านมีใบอนุญาตเพราะฉะนั้นท่านต้องคือกฎหมายเนี่ยผมก็ไม่อยากจะไอ้นี่หรอกแต่ว่าเขาเขาร้องเรียนแล้วก็มันอย่างนี้มันทำให้แบบว่าเสื่อมเสียชื่อเสียงแล้วก็เป็นการแบบทำให้คนนักท่องเที่ยว
อ้าวแล้วอย่างนี้เราก็ตั้งได้ใช่ไหมคะตั้งได้แต่ว่าเราต้องเขียนว่ากวางให้ชัดเจนใช่ไหมคะ
ตั้งได้ ชัดเจนแล้วก็เนื้อก็ต้องชัดเจนด้วยไม่งั้นบางทีเกิดฟางลูซ่าเสร็จแล้วไปเกิดผมไปตรวจสอบดีเอมาว่าเป็น
กวางเลี้ยง
ฟาง เป็นฟางป่าเลี้ยงท่านก็มีความผิดไงเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นต้องให้ชัดเจนนะเรื่องความ
อันนี้เอาเลยครับ ทั้งทั้งขึ้นทั้งหนักเพราะฉะนั้น ไม่รู้มันนักติดโกศลนะ อันนี้นี่ล้อล้อซื้อด้วยนะพยานอะไรก็ล้อซื้อ
นึกว่าหลายวันนี้เราก็นึกว่าจะ
โอ้โหเป็นเหมือนพวกเอ่อ
ติดได้เลย
เออฟาร์มลูซ่าแล้วก็กระต่ายบ้านขายโชว์เลยออกมาโชว์เลย
แล้วก็ไม่มาจับอีกแล้วนะคะ
ไม่มาอีกแล้วจบเลยครับ แต่ถ้าเป็น ฟางป่า
อ่า
ฟางป่าเลี้ยงทันทีเลยตอนนี้ ถ้าระวังหน่อยก็แล้วกันแต่ที่จะขายได้ก็มีนะครับหมูป่าขายได้นะ
ไม่เอาเลย
ไม่เอาเลยอ่ะ
ไม่เอาเลยกลัว
ไม่เป็นไรละเออโอเค
ดูได้ค่ะได้ถ่ายเชิญค่ะ
ได้ได้ครับครับเพราะฉะนั้นอันนี้วันนี้ผมมาเตือนเนาะ
ครับ
แล้วขอบอกทุกๆร้านด้วยว่าที่ตั้งทีที่เก็บเร็วมากเลยตั้งแต่กี่ร้านนี้ก็ลงขึ้นมาว่า
<laughs> จรวดเลยใช่ไหมครับ
ร้านนี้ก็มีเอาผมเลยรีบมาเลย
<laughs>